สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรทำได้กับนายโรมนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการติดตั้งนะครับ ระบบ timer นะครับ control ด้วยมือถือนะครับ อันนี้ก็จะมีการติดตั้งนะครับที่บ้านนะครับ เป็น สำหรับรดต้นไม้อันนี้จะเป็นตัว timer นะครับนะที่สั่งซื้อมาไม่แพงครับ นะอันนี้ผมจะติดตั้งเป็นสองส่วนนะครับนะสองส่วนนะครับ สองสถานีนะอันนี้เป็นที่ติดตั้งที่เป็นหัวฉีดน้ำนะครับ อันนี้ก็ ฝั่งนี้อาจจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับปลายสายอาจจะน้ำไม่แรงนะครับ นะอันนี้ก็ลอง test ดูแล้วนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับมาง่ายนะครับ สั่งการง่ายนะ แต่เราต้องลงโปรแกรมนะครับต้องลงโปรแกรม เป็นโปรแกรม Smart Life นะครับนะ Smart Life อันนี้ฝั่งทางด้านขวามือจะเป็นน้ำพ่นนะครับน้ำพ่นนะเป็นละอองนะครับ อันนี้ก็จะต่อไปที่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสายค่อนข้างสั้นกว่านะครับน้ำก็จะแรงนะครับ อันนี้ก็จะต่อเป็น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi บ้านนะครับ แต่ก๊อกนี้นะครับต่อตรงจากก๊อกเลยนะครับ อันนี้ก๊อกนี้ก็จะต่อกับปั๊มน้ำบ้านนะครับ นะ อันนี้ก็จะแรงกว่าน้ำประปานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำละอองนะครับที่ มีการติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่ test แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับนะสามารถเซตเวลาได้นะครับ เราจะสั่งด้วย มือถือเซตเป็นเวลาจะรดกี่นาทีก็ว่าไปนะครับ หรือจะทำเป็นตารางปฏิทิน ว่าจะรดตอนไหนนะสามารถเซตได้นะครับ นะอันนี้ก็ถือว่าง่ายนะครับทดลองแล้วนะครับนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับนะไว้ติดตามคลิปดีๆในครั้งหน้านะครับ วันนี้ ขอสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ